ก็อย่างที่คุณอุรชัยเกริ่นเอาไว้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรพลิกผันนะครับไม่มีอะไรที่ถือว่าเป็นเรื่องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ พรรคพลังประชารัฐจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรค โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าลุงป้อมครับนั่งหัวโต๊ะครับ วาระที่ถูกจับตาเป็นพิเศษเนี่ยก็คือเรื่องของการพิจารณาสถานภาพการเป็นสมาชิกพรรคของนักการเมืองสอเสือครับ คนที่ถูกระบุอยู่ในข่าวและถูกมองว่าเป็นเจ้าของคลิปเสียงครับที่ไปเรียกตบทรัพย์ผู้บริหารของดิไอคอนกรุ๊ปจากบอสพอนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับนะฮะ แลกกับการที่พร้อมที่จะดูแลนะครับพร้อมที่จะเสกเป่าพร้อมที่จะขยัดปัดเป่าภยันตรายใดๆทั้งปวงครับที่จะมากระทบ รวมไปจนกระทั่งถึงถ้ามีการร้องเรียนกรรมาธิการเดี๋ยวเคลียร์ให้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอาศัยอะไร อาศัยการเป็นกรรมาธิการหลายคณะเลยนะครับในสภาผู้แทนราษฎรหลายตำแหน่งอีกต่างหากครับ มีตำแหน่งทั้งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการก็มีครับ มีตำแหน่งกรรมาธิการวิสามัญก็มี มีตำแหน่งโฆษกกรรมาธิการก็มีครับเรียกได้ว่าเยอะไปหมดครับนะฮะและก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ผู้บริหารของดิไอคอน มีความรู้สึกว่าเอาละนะฮะก็น่าที่จะเป็นที่พึ่งพิงได้นะครับนะฮะเพราะมีการอ้างถึงเรื่องของการเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยใครเป็นหัวหน้าพรรคก็รู้ๆกันอยู่ครับก็คือลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะฮะยังไงเสียชื่อชั้นนะครับการหยิบยกการอ้างถึงตัวของลุงป้อมนั้นสามารถที่จะยังมีมนต์ขลังอยู่นะครับ สุดท้ายทางผู้บริหารดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยก็น่าจะยินยอมด้วยเพราะว่าด้านหนึ่งนั้นก็ไม่ต้องการให้การทำธุรกิจของตัวเองนั้นมันสะดุดครับ นะก็เลยยินยอมตามข้อเสนอของนักการเมืองสอเสือที่ว่านี้ และถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เคย สร้างโปรไฟล์ของตัวเองครับตั้งแต่การไปร่วมก่อตั้งนะครับจัดตั้งกลุ่มต่อต้านแชร์ลูกโซ่ ทำหน้าที่เป็นวิทยากรเป็นกูรูครับในการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเตือนประชาชนโดยทั่วไปครับไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่ครับนะฮะจนกระทั่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีครับในวงการนะฮะ นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มโปรไฟล์ความน่าเชื่อถือของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยับขึ้นมาเป็นผู้บริหารศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของพรรคพลังประชารัฐ นี่ยังไม่นับรวมครับผู้ประสานคนสำคัญนะครับใน หน่วยงานนะครับต่อต้านแชร์ลูกโซ่ที่เริ่มในสมัยตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ และที่สำคัญมีการไปเพิ่มโปรไฟล์ให้กับตัวเองด้วยครับอยากจะเป็นด็อกเตอร์ครับ นะฮะเป็นด็อกเตอร์ธรรมดามันไม่ เหมาะสมครับกับเกรดที่พยายามที่จะ up ขึ้นมาครับ ไปเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษครับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวรามคำแหงครับ แล้วปรากฏว่าสุดท้ายนะครับมันกลายเป็นเรื่องถูกแฉนะครับว่าเจ้าตัวส่งลูกน้องที่เป็นนายตำรวจครับ ไปเรียนแล้วก็ไปสอบแทนครับจนกระทั่งสุดท้ายทางมหาวิทยาลัยต้องมีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบในที่สุดครับ คราวนี้ ในแง่ของการเติบโตนะครับในเส้นทางทางการเมืองก็ต้องว่าเรียกว่าโตแบบเรียนรัดครับขึ้นลิฟต์เลยครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากลุงป้อมด้วยในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคพลังประชารัฐกำลังมีปัญหาครับก็กลายเป็นพรรคอกแตกครับ นะฮะแกนนำสำคัญในพรรคที่นำโดยร้อยธรรมนัส พรหมเผ่าและอีกหลายคนครับ เรียกได้ว่า หักดิบ แล้วก็เทพรรคพลังประชารัฐครับไปสนับสนุนในซีกของทางฝ่ายรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐก็จำเป็นจะต้องหาคนในระดับแถวสองครับขึ้นมาทำหน้าที่ทดแทนนะครับทดแทนผู้กองและก็ทดแทนสสคนอื่นภายในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมันก็มีอยู่จำกัดครับ มันก็เลยเป็นโอกาสเป็นจังหวะสำหรับนักการเมืองสอเสือนะครับ ที่ขยับขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ และก็ดูเหมือนว่าจะทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรครับ ออกมาทำหน้าที่ในการปกป้องลุงป้อมเนี่ยอย่างชัดเจนครับ แม้แต่กรณีที่เคยมีการอ้างว่าเป็นเสียงคลิปเสียงครับที่บอกว่าเป็นคลิปเสียงคล้ายกับเสียงของลุงป้อมนะฮะ โดยสื่อบางสำนักยักษ์ใหญ่ครับ ที่นำออกมาเปิดทีเดียว4คลิปรวดเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็มีการตอบโต้นะครับบอกว่านี่เป็นเสียง AI ครับไม่ใช่เสียงของลุงป้อมจริงครับคือเอาเสียง AI มาทำเลียนแบบเสียงของลุงป้อมครับ บุคคลโดยทั่วไปอาจจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ในมุมหนึ่ง แต่สำหรับเขาครับได้ใจของลุงป้อมไปอื้อเลยนะครับ เพราะทำหน้าที่ออกมาปกป้องอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นหากวันนี้ครับไม่มีอะไรพลิกผันอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่ประชุมของกรรมการบริหารพรรคนะครับก็น่าจะมีมติเห็นชอบนะครับกับการเสนอให้มีการขับออกนะครับจากการเป็นสมาชิกพรรค ซึ่งความจริงก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าการจะถูกขับออกจากพรรคนั้นก็แทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อนักการเมืองสอเสือคนนี้ครับ เพราะไม่ได้เป็นสสไม่ต้องไปหาพรรคการเมืองใหม่ครับ ไม่ได้ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองกี่ปีก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ครับ ยังสามารถที่จะทำหน้าที่นะครับไปอยู่พรรคการเมืองอื่นก็ได้ถ้าเขารับครับ หรือไปตั้งพรรคการเมืองของตัวเองขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วก็ทำหน้าที่สานต่อหรือโลดแล่นบนเส้นทางทางการเมืองครับ ก็อาสาก็ไปช่วยเหลือไปให้คำแนะนำนู่นนั่นนี่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งในสังคมไทยก็คือว่าการเข้าถึงข้อมูลและองค์ความรู้จริงๆของผู้คนในสังคมในบ้านเรานั้นมันมีข้อจำกัดจริงๆครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลุงป้อมครับพลเอกประวิตรเป็นสำคัญ ว่าวันนี้จะตัดสินใจเด็ดขาดครับกล้าพอที่จะตัดหางปล่อยวัดหรือเปล่านะครับ สำหรับนักการเมืองสอเสือที่คุณศิระเจนจาคะครับอดีตสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐเนี่ยครับนี่เชียร์อยู่วงนอกนะครับนะฮะ คุณศิระเนี่ย ให้ฉายาเลยนะครับว่าเป็นด้วงมะพร้าวครับ ส่วนจะได้มาจากการที่ชอบไปเจาะไปชอนชัยกินมะพร้าวสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวสวนมะพร้าวหรือจะเป็นเพราะว่าลักษณะกายภาพครับใสๆกลมๆอะไรก็ว่ากันไปต้องไปถามคุณศิระครับคุณศิระน่าจะให้คำตอบได้ดีแต่ถ้าไปถามความเห็นของคนในพรรคพลังประชารัฐแกนนำณปัจจุบันครับคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคคนใหม่หรือแกนนำคนอื่นๆครับ ก็น่าจะมีแนวทางที่ชัดเจนครับอยากให้มีการขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ครับว่าส่งผลสะเทือนมาถึงภาพพจน์ของพรรคพลังประชารัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นโดยเฉพาะยิ่งกรณีของดิไอคอนกรุ๊ป เผลอๆเนี่ยมันอาจจะถูกเชื่อมโยงถูกดึงมาบอกว่ามันเกี่ยวเนื่องมาถึงเทวดาในพรรคพลังประชารัฐด้วยครับ เดี๋ยวจะถูกมองว่ามันมีเทวดาในพรรคพลังประชารัฐที่ได้อานิสงส์ด้วยเพราะฉะนั้น ในมุมของแกนนำที่นำโดยคุณไพบูลย์เนี่ยก็เคยรวมตัวกันไปเจรจากับพลเอกประวิตรกันมารอบหนึ่งแล้วครับเพื่อให้ตัดสินใจ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังยื้อมาจนกระทั่งให้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันนี้เสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลุงป้อมเป็นสำคัญเลย เพราะว่านี่เป็นคนที่ควบคุมกลไกทั้งหมดภายในพรรคไว้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายภายในพรรคพลังประชารัฐด้วย ลุงป้อมในสมัยเป็น Big Brother ครับนะฮะตอนที่เป็นพี่ใหญ่ในบูรพาพยัคฆ์หรือแม้แต่ในบ้านป่ารอยต่อเนี่ยครับก็เรียกได้ว่ามีคนรุมล้อมล้อมหน้าล้อมหลังเอาใจยกย่องครับไม่มีใครกล้าขัดใจเลย แต่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยบริบททางการเมืองมันเปลี่ยนไปเยอะครับสถานภาพของตัวของลุงป้อมเองก็เปลี่ยนไปจากเดิม เพียงแต่ว่าตัวลุงป้อมเองเนี่ยด้านหนึ่งก็ยังจะดูมีรอยยิ้มมีความสุขครับกับการที่มีสสหรือว่าคนในพรรคเนี่ยล้อมหน้าล้อมหลัง หรือไม่ก็ไปทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้ปรากฏครับ อย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 ครับ หลายคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาไปเล่นสงกรานต์เนี่ยก็จะตื่นตาตื่นใจนะครับเพราะว่ามันมีป้ายและมีบิลบอร์ดขนาดใหญ่ครับลุงป้อมอวยพร ปีใหม่ไทยให้กับคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาครับ ให้มีความสุขอยู่ดีกินดีตลอดไปครับนะฮะอันนี้ปรากฏสองข้างทางทั้งสายอีสานและก็สายใต้ซึ่งถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่กำลังจะขยับกำลังจะรุกนะครับ และก็เตรียมที่จะเสนอชื่อของพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคพลังประชารัฐแทนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งพรรคพลังประชารัฐเคยเสนอในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ครับ นะฮะ คราวนี้ที่บอกว่าต้องวัดใจขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลุงป้อมเนี่ย เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็มักจะได้เห็นครับลุงป้อมเองก็จะทำอะไรตามใจของตัวเองเป็นสำคัญละ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาดไปเดินตามตลาดนัดนะฮะ ไปซื้อหาสินค้าหรือได้แต่ประกาศ จะสร้างพรรคพลังประชารัฐครับให้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมทันสมัยนี่ลุงป้อมก็เป็นคนประกาศครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับเรื่องที่ไม่ยอมเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรจนกลายเป็นกิจวัตรไปแล้วครับ นะฮะตั้งแต่ที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวเป็นช่วงๆนะครับว่าเจ้าตัวจะถอยจากตำแหน่งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้แกนนำคนอื่นในพรรคได้ไปเป็นสสแทนไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรแทนนะครับเพราะว่ามีสสบัญชีรายชื่ออยู่เก้าอี้เดียวครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับการปฏิเสธจากลุงป้อมนี่แหละเป็นสำคัญนะครับ แม้ว่าตอนนั้นจะมีซุ้มเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเป็นเพราะว่าลุงป้อมเองยังมีความจำเป็นต้องอยู่ประคับประคองพรรคพลังประชารัฐต่อไป และอีกด้านหนึ่งก็ต้องคอยดูแลน้องชายครับก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.นะครับซึ่งเข้ามาเป็นครม.ในรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสิน แต่ว่าปัจจุบันไม่มีรายชื่อแล้วนะครับนะฮะแต่ตัวของลุงป้อมนั้นก็ยังยืนหยัดครับในการที่จะทำหน้าที่ต่อไป มันก็เลยนำไปสู่ข้อสงสัยครับว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า กูรูทางการเมืองบางคนเนี่ยบอกว่าเป็นไปได้ไหมลุงป้อมกำลังรอคอยโอกาสอะไรอยู่ กำลังรอคอยความหวังอะไรอยู่ ซึ่งในเรื่องที่ทางลุงป้อมอาจจะรอคอยนั้นก็น่าจะรวมทั้งเรื่องของการเอาคืนคุณทักษิณชินวัตรด้วยหรือไม่ กรณีที่มีการจัดหนักจัดเต็มดิสเครดิตครับตั้งแต่เรื่องการไปเกาะขอบโต๊ะขอเก้าอี้ผบ.ทบ.หรือไปขอตำแหน่งประธานปปช.ครับเมื่อเกษียณอายุราชการหรือแม้แต่ถูกมองว่านี่อยู่เบื้องหลังการยื่นคำร้องครับขอสอยคุณเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของ อดีตสว40 คนครับคงจะจำกันได้ครับ กูรูทางการเมืองท่านนี้ยังเชื่อด้วยนะครับว่าพี่น้องสองปอและ กลุ่มอำนาจเก่า ก็ยังคอยสนับสนุนให้การช่วยเหลือ ตัวของลุงป้อมอยู่ห่างๆครับไม่ได้ถอยไปไหนครับ สัมพันธภาพในมุมของกูรูทางการเมืองท่านนี้บอกว่าก็ยังแนบแน่นอยู่เพราะสัมพันธภาพของการเป็นสามปอพี่น้องสามปอนั้นมันลึกซึ้งมันแนบแน่นเกินกว่าคนวงนอกเนี่ยจะเข้าใจได้ เผลอๆเนี่ยครับถ้าเป็นไปตามนี้จริงเนี่ยเราอาจจะได้เห็นครับว่าปมปริศนาที่ลุงป้อมรอคอยอยู่เนี่ยมันน่าจะเห็นมรรคผลในโอกาสที่มันไม่น่าจะนานจนเกินรอ เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ลุงป้อมจะต้องแสดงครับก็คือความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะครับในการที่จะขับด้วงมะพร้าวออกไปจากพรรคก่อนนะครับอยู่ที่ว่าจะกล้าตัดสินใจแค่ไหนจะกล้าเหมือนกับเมื่อครั้งที่มีการลงดาบกลุ่มสสดาวฤกษ์คงจะจำกันได้ครับจะกล้าหรือไม่วันนี้แหละครับจะเป็นวันตัดสินความกล้าของลุงป้อมครับ
สมัยร้อยเอกธรรมนัสยัง อยู่ไม่ได้ไม่รอด ครั้งนี้จะรอดเหรอครับพี่ประจักษ์
ก็นี่แหละฮะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณ อุรชัยเกริ่นเอาไว้เนี่ย
ครับ
คือตอนนี้มันโดนลุมกินโต๊ะ
ครับ
จะหาพรรคพวกอยู่ภายในเนี่ยเพราะว่าคงจะหายากมากพอสมควรนะครับที่สำคัญคือพรรคการเมืองมันต้องมองอนาคตไปถึงอนาคตข้างหน้าถ้ามันมีอะไรที่เป็นประเด็นทำให้ภาพลักษณ์ของทั้งพรรคและก็ตัวหัวหน้าพรรคเสียเนี่ยยังไงก็เสร็จทุกรายแหละครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ